ช่วยทุกคนผมไปนะอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้นะ โตไปก็เรียนเก่งๆอย่างนั้นลูกนะ
ข้างหลังอะพ่อยาว
เรียนเก่งๆลูกนะ เลี้ยงง่ายสอนง่ายอย่าเจ็บอย่าไข้
ทำปาก
หมอ
มา
ลำดับต่อไป
คนอยู่เอาหอคน
เดี๋ยวยากเอาไป มา
จมูกลมโกรกเลย มีคนลุมหัวจัง
เดี๋ยวโบ๊ทเถอะพ่อดิ
แล้วใครโกนนิดหน่อย
แม่ตัดมา
เอาน้ำมนต์แตะๆหัว
แม่ไม่ตัดไง
น้ำมนต์
ตัดสิอ๋อ
น้ำแบบนั้น
ข้างหลังหลังยาว
ง่ายๆนะง่ายๆนะไม่ดื้อนะ รู้สึกนะลูก
อย่าเจ็บอย่าไข้เจ็บอย่าไข้
เจ็บไหมค่าย
เลี้ยงง่ายๆนะพ่อแม่ได้ไปหากินอยู่กับพ่อแม่จนแก่จนเฒ่าเนี่ย
ง่ายๆ ง่ายๆ
ขนาดแล้วไม่โกน
เดี๋ยวมันมีแบตเตอเลี่ยน
แต่เลี่ยนเด้อ
มันใช้แบตเตอเลี่ยน
กันดิ้นไม่เข้าเนื้อด้วย
ๆเลี้ยงง่ายๆนะลูกนะเรียนหนังสือเก่งๆเลี้ยงง่ายๆโตเร็ว
เลี่ยน มีกลัวเดี๋ยวเข้าเนื้อ ดิ้นด้วย
วันนี้ดีแล้ววันนี้วันศุกร์
ๆได้เป็นมิ่งขวัญของ
วันศุกร์วันศุกร์
ใครพงใครหญิงนะลูกนะ
สดชื่นสุขอากาศดีเอามา
อ่ะแก้ว
อากาศดี
สุขอากาศดีด้วยสุขหนาวหนาว
เดินบังกล้อง
ตรงนั้นก็พอแล้ว
จำไม่ติด เลยจะหูไว้นะเว้ยแก้ว
ตัดนิ้วตัวเองเลย
ขยับหัว
ต่อไปอย่าอ้วนเหมือนแก้วนะเว้ย เรียกอะไรวะ
อ้วนๆนั่นแหละดีแล้ว
จำมั่ม
เรียนเก่ง
เก่ง คุณเหมือนพระแก้วเลย
บิวอะ
เดี๋ยวมาตัด
ตัดหูมันเลย เด็กมันดื้อๆเนี่ย
เจ็บหายค่าย
อ้าว
ง่ายๆ
อย่าดื้อนะลูก พาไปเที่ยว
น่ะลืมตาละลืมตาละบอกอย่าดื้อนะลูกลืมตาเนี่ย
อย่าดื้อนะลูก
ว้า ให้นุ่นตัดนะ
มาโบ๊ทมาตัดมั่งปะ
ให้นุ่นตัดนะ
โบ๊ทตัดที
เราไม่จะไม่เอา
ฮะ
โดนบ้างไหม
เร็ว
ตัดสิ
วางโทรศัพท์ก่อนโบ๊ทอ่ะเดี๋ยวก็หล่น
อ่ะให้นุ่นตัดอ่ะมาบิว กันไกลมาเอาใครตัดอ่ะ
เอาโบ๊ทกันอ่ะโบ๊ทคือ
เดี๋ยวโดนหัวน้องครับดี
ตัดข้างหลังก็ได้ลูก
โอ้ยลง ปิวหมดแล้ว หมดแล้วนะ
ๆอยู่ไหม เฮ้ยออกไปอีกแล้ว
หมดแล้ว
บอกแล้ว ลมแรง
แค่นั้นพอแล้วโบ๊ท
เดี๋ยวก็ติดมากับฝุ่นผมอ่ะ เอาอันนี้แหละ
เอาพอแล้วเดี๋ยวโดนน้อง
ตัดแบบเยอะๆเก็บไว้โหห่อได้ไหมน่ะ
ไป นู่นน่ะตัดนะ
เป็นวิธีมันก็
เก็บผมไว้ไง
ตัดสิอ่ะนู่นน่ะ
แม่อุ้มแม่
จะเก็บผมไว้ใช่ไหมมันมีฝุ่นด้วยน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปลอย จะไม่ต้องเอาไปลอยใช่ไหม
ไม่ต้อง
รอยอะไร
เราเอาไปลอยแม่น้
เก็บ เฮ้ยหูไว้นะเฮ้ย
เก็บทำไมอ่ะ จะเก็บไว้ส่วนหนึ่ง
นิดนึงเผื่อจะเจ็บเลยเราจะมีอยู่ข้างนอกมันจึ้ง
โอ๊ยไม่รู้ระวังลมนะ
ติด เอา ติด
ครบแล้วใช่ไหม
ปี
แล้วไม่โกนใส่นี่ปะ
โอนใส่หมดเลย
ผมไม่มีน้อยๆอยู่ปิวหมดเลย
วิวอ้าวน้ำมนต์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  น้ำมนต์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 
ผู้เฒ่าจะหายเจ็บหายไข้อยู่เย็นเป็นสุข
เจ็บมันใช่ ได้สามรอบสามรอบ เนี่ย หัวสามพยอม
โอ้ ย
เดี๋ยวค่อยรูปอีกทีให้ทวดรูปก็ได้เดี๋ยวถ่ายก่อน
เอา
เอายัง
เอาเลยเอาเลย
เร็วนะ เร็วนะเนี่ย
อ่านเสียงเลยระวังยังมีโกนไม่ได้หรอก หัว
บิวแล้วไม่เอาอะไรอันนี้เหรอ
เอาอะไร
เอาอะไรมาลองอ่ะ
เอา
แล้วก็ใบตองไปไหน
นี่
ให้
มีผมอยู่แค่เนี้ย
น้ำมนต์คนที่เขา มีคานมัน
อ่านเสียงเลยเสียงมันดัง
มือนะมือ
มีโกนก็ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้มีโกนไม่ได้หรอกอย่างนี้ก็บาด
บางทีไม่ได้มีโกนไม่มีเสียง
เออ จับกดอย่างนี้ไง
จับหัวสิใช้จับหัว
ไม่ใช่ว่าจับกดอย่างนี้ไงมันก็จะรำคาญเลย
ใส่เน่ง ใส่เน่งเลยเว้ย
<laughs> หัวร้อนแล้ว
สวยจังเลยเว้ย
โกนคิ้วไปเลยเข้าวัด
จริงๆก็ต้องโกนด้วยคิว
คิ้วไม่ต้องโกน
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
คิ้วไม่ต้องคิ้วไม่โกน
เดี๋ยวไม่ขึ้น เดี๋ยวไม่ขึ้น
โอ้ยหาวหาว หัวเม่งเลย
โกนง่ายจะด้วยเว้ย
อ่ะแก้วถือเอาไปจะไปกับแม่เดี๋ยวแม่
ไม่เป็นไร กินข้าวแล้วก่อนจะไป
ไม่เอา หยิบเข้ามาไปเข้า
หน้าขาวจ้องเลยโกน
หน้าขาวดิพอโกนผมออก
ทีนี้โตเป็นสาวเลยอ่ะ
เจอ
นะ
หน้าใสแจ๋ว
หน้า
เออเก่ง
เลยเว้ย
เอาไว้ถักได้ผมขึ้นเร็วๆได้ถักเปียนะ
ลูก เออ ไม่ได้ปิดคลิปถูกโบ
บดโกนเปล่า บดโกนหัวเลยเปล่า
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
อิคคิวซัง
ไปเรียกอีกที่สาม
คุณ
ไม่ต้องมาเลี่ยนเตียนเท่าไหร่
มีโกนแค่นี้จะเหมือนคุณช้าง
เดี๋ยวมันจะงอแงสิ เดี๋ยวจะจับคว่ำ
เขาไม่รู้ว่าทำอะไรเขาน่ะ
มันต้องไถข้างหลังอ่ะจับ ให้มาข้างนี้
เฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
คุณช้าง
ตื่นแล้วด้วย
อุ้ย
ระวังตา
หน้าไปแล้ว
ไม่คุณช้าง
หน้ามัน
ไม่ต้องใกล้งั้นแก้วเดี๋ยวไปจิ้มตา เดี๋ยวก็ฝาดได้ เออชาจะชอบไหม เออคนเก่งน่าจะชอบ
ไม่ล้อไม่เล้งเลยดีไปด้วย
น้ำยาใหญ่เลยมองผมเลย
อึดอัดนะ
มองอะไรลูก
เออ
เบาหัว หัวมันใสดีว่ะ ไปพ่อสวัสดี
กลับไง
โดนไปกับพ่อหมอ แล้วก็ไปทำงานเดี๋ยวเย็นๆ มาเย็นๆเพื่อไปถึงได้ป่ะ เดี๋ยวฝากบ้านอยู่บ้าน
สูงระวังหุ่น
เออ
เราต้องเอาน้ำสูง
นี่ตรงนี้ยังไม่หมด